ขออนุญาตถามถึงเรื่องแฮมเบอร์เกอร์นิดนึงค่ะพี่ไก่ใช
โอเคโอเค ได้ แฮมเบอร์เกอร์คือ่ว่าพี่ไก่อะตั้งใจจะแบบโพสต์ตลกตลกขำๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอ้าวอยากกินใช่ไหมจัดไปเลย4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
หมายถึงระวัง
ใช่แต่ว่าพอพี่ไก่พอเวลามันผ่านไปหลายวันแล้วอะค่ะมาดูอีกทีคือแบบเขาไม่ขำกับพี่ไก่เลยอะเขาจริงจังมากพี่ไก่ก็เลยแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบ sad นิดนึงแต่ว่า ค่ะค่ะแต่ความตั้งใจจริงคือแบบกะตลกตลกอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปก็คือคุณพ่อ แล้วคุณพ่อก็เป็นช่างภาพไงนางก็เก่งในการใช้มุมกล้องสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริง4 เดือนเขายังกินไม่ได้คือกินไม่ได้เคี้ยวไม่ได้เลยค่ะแค่ดูดเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่มีแรงขนาดนั้น
อื
พอเขาโพสต์มาเรารู้สึกแบบรู้สึกแย่ไหมคะที่ทำไมเขาถึงแบบว่ามาตอบโต้แบบ
ม ตกใจไหมคะ
ยอมรับว่ารู้สึกเหมือนกันตอนแรกๆพี่ไก่แต่พี่ไก่อ่านไม่หมดอะค่ะพี่ไก่ก็รู้จากเพื่อนคือเป็นคนที่พี่ไก่เป็นคนปกติคุณพ่อเขาจะเป็นคนเล่น Facebook เขาจะเป็นคนโพสต์รูปเขียนอะไรทุกอย่างเม้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่จะเล่น IG เป็นหลัก
เออ
ทีนี้แต่ว่าเผอิญรูปเนี้ยพี่ไก่โพสต์เองพอโพสต์เสร็จก็ไม่ได้ไปดู feedback แล้วก็จะโพสต์ทิ้งไว้อะไรเงี้ยจนแบบ3 วันเพื่อนบอกไก่แฮมเบอร์เกอร์อะไรแกอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ก็เออเออทำไมหรอเนี่ยเขาบอกว่าแกให้ลูกกินแฮมเบอร์เกอร์โดนด่าเต็มเลยพี่แบบ ไม่ได้กินไม่ได้กินไอ้ที่กินอ่ะคือมันคือมะเขือเทศแต่มันเป็นชิ้นครึ่งหนึ่งที่พี่ไก่กินแล้วแล้วมันอยู่ในแฮมเบอร์เกอร์แล้วเวลาเด็กเด็กนะเวลาหนูเขากินเนี่ยเขาจะแบบ
อ่า
อย่างเงี้ยเหมือนกับสมมุติว่าเป็นชิ้นมะเขือเทศใช่ไหมคะเขาจะ
ดูดเอา
อย่างเงี้ยดูดอ่ะแล้วแบบ
ดูดเหมือนดูดนมอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้ดูดแบบ อย่างนี้นะคือแบบเหมือนกับเขากำลังทุกอย่างทดลองผ่านปาก
อืม
ใช่ไหมลูกทำยังไงคะ
ก็เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเนี่ยเหมือนที่ทำตอนเนี้ยดูดไมค์
ทำไงคะ
แต่เห็
เจอเลยไมค์เลยจับมันดูดหมดอ่ะ
ดูดเลย
นในกระแสนั้นก็มีเขียนว่าน้องดูดแฮมเอ้ยดูดมะเขือเทศแรงแบบน่ากลัวอันนี้จริงไหมคะพี่
เออแต่พี่ไก่อุ้มอยู่แล้วพี่ไก่เป็นคนจับแฮมเบอร์เกอร์เองแล้วจับแน่นมากเพราะว่าอย่างนี้คือต้องบอกว่าพี่ไก่ก็เป็นคนที่รักลูกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างมีความรู้พื้นฐานในการเลี้ยงลูกละเพราะว่ารายการผู้หญิงก็จะคุยกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอพี่ไก่คลอดน้องออกมา <laughs> เวลาพาเขาฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาการน้องมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างพี่ไก่จะบอกคุณหมอทุกอย่างช่วงเนี้ยลูกชอบเอาทุกอย่างเข้าปากคือพี่ไก่ก็กังวลเหมือนกันว่าเราควรจะให้เขาเข้าปากหรือเราควรจะดึงเขาออกดีเวลาที่เขาอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนหลังมาในเวลาพี่ไก่กินน้ำเย็นสมมติดูดน้ำแล้วอุ้มเขาอยู่เขาก็จะแบบมองเลยแล้วก็เอามือดึงหลอดปุ๊บแล้วพอพี่ไก่เคยแกะเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแอกแบบแอกขึ้นมาเลยพี่ไก่ก็จะแบบต้องแบบเปลี่ยนอารมณ์อะเปลี่ยนแบบเอาไปจับอย่างอื่นบางทีก็หายบางทีก็ไม่หายหรือบางทีดึงผมคุณแม่อย่างเงี้ยดึงดึงดึงพี่ก็แบบ ไม่เอานะลูกค่อยๆแกะถ้าเกิดแกะไม่ถูกใจเขาก็ร้องพี่ไก่ก็เลยถามคุณหมอว่าหมอเราควรทำยังไงหมอบอกว่าคุณไก่ให้น้องอ่ะ สามารถแบบทดสอบผ่านปากได้นะคะแต่ถ้าให้ดีคุณหมอก็แนะนำว่าคือเรื่องเชื้อโรคคุณหมอรู้อยู่แล้วว่าขั้นพื้นฐานเรารู้แต่ถ้าดีก็คือสมมติกินน้ำเย็นก็หาน้ำอุ่นสลับให้เขาทดสอบว่านี่คือเย็นนี่คืออุ่น นี่คือแข็งนี่คืออ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณหมอบอกว่าอยากให้เด็กเป็นธรรมชาติไม่อยากให้บังคับในการดึงเพราะว่าต่อไปเด็กจะเป็นอารมณ์ที่แบบ เหมือน มันอาจจะเป็นแบบอันนี้ไม่รู้นะแต่คุณหมอว่าเรื่องของภาวะอารมณ์หมออยากให้เด็กมีความสุขมากกว่า พี่เกดก็จะปล่อยให้เขาทดสอบเพราะฉะนั้นเวลาพี่เกดกินแฮมเบอร์เกอร์เขาก็จะเอามือมาดึง พี่เกดก็จะอ้าวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบเลียแล้วก็แบบอย่างเงี้ยพี่เกดก็จะกดไว้จับกดไว้แน่นเลยเพราะว่ารู้ว่าพี่เกดเล่าข่าวเองพี่เกดจะรู้ว่าเด็กกับเวลาเรากินอาหารหรือเขายังไม่มีฟันเนี่ยเวลาเขาแบบกัดอะไรเล่นๆๆมันอาจจะหลุดเข้าคอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปัญหาคือนั่นแหละเรากะจะขำๆไงแต่มันก็ไม่ขำไปแล้ว
แต่เนื้อมะเขือเทศมันมีนี่มีเนื้อก่อนแล้วไงก่อนที่จะมีเม็ดอ่ะมันยังไม่ถึงเม็ดไง มันแค่เนื้ออยู่
อ๋อ
มันจะมีแค่เนื้อ
คุณพ่อหมายถึงที่มันฝางใช่ไหมคะใช่
ใช่
อันนี้จะมีโอกาสแบบว่ากลับมาเปิดอีกครั้งไหมคะพี่สำหรับเพจของน้อง
มันฝาง ที่งั้นตอบอันนี้ต่อเนื่องกันเลยเนาะที่บอกว่า14วันคืออะไรทีนี้พี่เกดก็เลยบอกคุณพ่อ คือแบบปกติแม่ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วแล้วพ่อโพสต์ทีเนี้ยแม่ก็เลยเริ่มมีความกังวลแล้วว่าแสดงว่า กลุ่มคนแม่จำนวนหนึ่งเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลกับการเลี้ยงลูกละคือเริ่มไม่สนุกกับการเลี้ยงลูกของเราละเป็นเรื่องของความซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เกดก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะบางทีเราอาจจะเลี้ยงลูกไม่เหมือนคนอื่นก็ได้หรือแบบเราอาจจะทำให้เขาแบบไม่พอใจหรือเป็นปัญหาหรือเปล่าแล้วแม่ก็ไม่มีเวลามาพูฟด้วยคือหมายถึงว่าพี่เกดทำงานทุกวันไม่มีเวลาต้องมาพูฟว่าเอ๊ะใครเอารูปอะไรลงเพราะว่าแอดมินจะไม่ใช่แค่พี่เกดคนเดียวแล้วก็จะเม้นอะไรจะเขาเรียกว่าพอโพสเสร็จก็ต้องมีเขาเรียกอะไรนะคำที่โพสอะค่ะว่ามันแบบเป็นยังไงพี่เกดก็บอกว่ากลัวจะไม่มีเวลามาพูฟจังเลยแบบแม่เอาแม่ปิดดีไหมแม่ว่าเล่นแต่ IG ดีกว่าเพราะ IG มันก็เป็นของใครของมันรูปก็เป็นของคนของใครก็เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยพอเขาบอกพ่อไม่ซีเรียสแล้วแต่แม่สบายใจแม่ก็เลยโอเคงั้นปิดดีกว่าก็พอตัดสินใจปิดปุ๊บก็พอกดแจ้งปิดอะค่ะเขาก็บอกว่า จะมีผลภายใน14วันพี่เกดก็เอ๊ะทำไมมีผล14วันทำไมมันนานจังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอีกวันนึงก็เลยคิดได้ว่ามีคนตามน้องอยู่ 8,000 กว่าคน ก็เกรงใจแล้วว่าเขาอุตส่าห์แบบมากดไลค์ให้น้องอะค่ะก็เลยแจ้งเขานิดนึงว่าตอนนี้แจ้งปิดแล้วนะแล้วเดี๋ยว อีก14ผลมีอีก14วันมีผลนะก็ขออภัยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนี้จะมี การเปิดเหมือนเดิมไหมคะให้กับแฟนคลับที่ติดตามน้อง
โหยังต้องแบบ นาทีเนี้ยค่ะต้องบอกจริงๆเลยว่าพี่ไก่เกรงใจไหมพี่ไก่เกรงใจมากคนที่รักน้องเพราะว่าก็ไม่ได้กลับไปอ่านอีกแต่ก็จะมีคนรอบๆตัวมาบอกพี่ไก่อย่าไปคิดมากนะคนส่วนใหญ่เขาอยากเห็นน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ไก่บอกว่าอุ๊ยขอบคุณมากแบบขอบคุณมากเลยกำลังใจที่ให้พี่ไก่แต่ว่าก็ไม่ได้คิดมากอะไรแล้วล่ะแต่ว่ากังวลอย่างเดียวแค่คือถ้าเรามีเวลาเล่นพวกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะพี่ไก่ก็จะเปิดแต่ถ้าพี่ไก่ไม่มีเวลาเล่นพี่ไก่ก็ถามตัวเองก่อนตอนนี้ไม่มีเวลาเพราะพี่ไก่อยู่กับน้องตลอดแล้วลูกพี่ไก่แพ้โทรศัพท์เป็นตั้งแต่ท้องจนทุกวันนี้นะถ้าอุ้มเขาปุ๊บสมมตินอนหลับอยู่นะแล้วพี่แบบแค่แอบกดไลน์อ่ะจะตอบไลน์อ่ะอยู่ๆนะแบบนอนอ้าปากหวอเนี่ยนะเขาจะลืมตา แล้วก็จ้อง จ้องแม่แบบจ้องแบบ เออโอเคโอเคแม่วางก็ได้แต่ตอนแรกพอแม่ไม่รู้แม่ยังคงเล่นต่อไปจ้าเอสมมตินะเขาตื่นเลยพี่ก็จะจ้าเอตื่นแล้วเหรอลูกยังคงเล่นต่อไปนางร้องไห้เลย เอออย่างเงี้ยพี่ก็เลยต้องแบบโอเคถ้าเราไม่มีเวลาก็ณนาทีนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องเปิดใหม่อะค่ะ
แต่ว่าตอนที่ย้อนไปตอนที่เรื่องภาพหน่อยคะพี่ไก่ได้มีแบบว่าได้เม้นชี้แจงกลับไปหรือว่าได้ตอบกลับคนที่มาเม้นไหม
ไม่ได้ชี้แจงเลยใช่เพราะพี่ไก่
ว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ไก่ตั้งใจจะให้มันตลกแต่พอเรื่องมันใหญ่เป็นแบบพี่ไก่จะปล่อยเวลาหลายวันด้วยแล้วเพิ่งรู้ไงพอมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เป็นเรื่องซีเรียสไปแล้วอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะตอบอะไรไปพี่ไก่ก็เชื่อว่าเขาคิดว่าเราน่าจะแก้ตัวละเหมือนกับ มาแก้ตัวทำไมนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรคือคนเข้าใจพี่ไก่ส่วนหนึ่งพี่ไก่ก็ได้กำลังใจละคนที่เขาไม่เข้าใจก็คือพี่ไก่เชื่อว่าเดี๋ยวเวลาค่ะมันจะพิสูจน์เองว่าแม่คนเนี้ย เลี้ยงลูกแบบไม่เป็นหรือเปล่าหรือว่าแบบไม่รักลูกหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะรู้เองจากกาลเวลาพี่ไก่อดทนได้มันพี่ไก่ผ่านชีวิตเรื่องพวกนี้มาหลายครั้งแล้วแล้วพี่ไก่เชื่อว่าเวลาที่ผ่านมามันพิสูจน์ตัวพี่ไก่มาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไก่คะแล้วอย่างนี้จะกระทบงานไหมคะรายการผู้หญิงผู้หญิงข่าวนี้กระทบงานไหม
เออกับพี่ว่าเขายังไม่รู้กันด้วยมั้ง <laughs> เพราะพี่นะตอนเช้าพี่คุยกันในห้องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยโปรดิวเซอร์ยังคงทำหน้างงๆกับพี่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่ยังแต่ยังไม่ได้คุยกันไม่น่ามีผลกระทบอะค่ะใช่
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่บางกลุ่มที่เขายังไม่เข้าใจบางกลุ่มกับข่าวที่เกิดขึ้นมา
โอเค แฟนๆที่ยังไม่เข้าใจพี่ไก่ก็ บอกจากความจริงเนี่ยค่ะว่าจริงๆตั้งใจแบบโพสต์ให้เป็นเรื่องขำๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อพอมันเป็นเรื่องที่กลายเป็นว่ามันไม่ขำละเหมือนเราแบบ ทุกคนอาจจะเป็นห่วงด้วยต้องบอกเลยว่าพี่ไก่เข้าใจเพราะว่าเจตนาที่คนเม้นเราคือเพราะเขารักเราแล้วเขาก็เห็นว่าพี่ไก่เป็นแม่ที่มีลูกคนแรกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าคงเลี้ยงลูกไม่เป็นหรอกอย่างคนเนี้ยเพราะดูก็โป๊กโป๊กกังๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็อาจจะตีความไปว่าเออมันเลี้ยงลูกไม่เป็นแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องบอกว่าถ้าคนที่ยังไม่เข้าใจอะค่ะก็ถ้าถามว่าพี่ไก่จะเป็นคนแบบไหนก็อยากให้พิสูจน์กันด้วยเวลา อาจจะมีดาราหลายคนมีผู้ประกาศหลายคนให้คุณได้เฝ้าติดตามพี่ไก่อาจจะแบบอยู่นอกสายตาคุณไปในวันหนึ่งก็ได้แต่ถ้าบอกว่ายังไม่ลืมกันหรืออยากรู้จักคนที่ชื่อมีสุขจริงๆว่าคนคนนี้เป็นผู้หญิงแบบไหนพี่ไก่ขอแค่ให้เวลาพี่ไก่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่านับจากนี้ไปอีก5ปี10ปีผู้หญิงคนนี้มันเป็นอย่างที่คุณคิดหรือเปล่า